ตอนนี้ global ETF MWR 1.6 ปีได้อยู่ที่ 14.4% ครับ โอ้ยแต่ที่ได้เยอะจริงๆคือ Thematic Optimize ได้อยู่ 22.7%ครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมนะครับ จริงๆก็มองว่าอาจจะเป็นคนที่โชคดีด้วยละกันอย่างแรกเนอะหนึ่งคือลงทุนในจังหวะเวลาที่ดีคือถ้าลงทุนมาประมาณสัก 1.6 ปีเนี่ยก็คือลงทุนน่าจะช่วงสักประมาณปี 2024 นะประมาณเนี้ยก็เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นกำลังขึ้นนะครับ แล้วก็โชคดีต่อที่ 2 ก็คืออาจลงทุนกับ Jitta Wealth ด้วย ถ้าสมมติลงทุนเป็นพอร์ตแรกๆเลยเนี่ยก็ยิ่งทำให้เหมือนเรายิ่งมีความมั่นใจลงทุนได้ดี แล้วก็อันนี้ก็ดีอีกนะครับ มีทั้ง 2 พอร์ตคือเป็น core satellite เลยคือ core คือ global ETF satellite ก็คือ thematic optimize ก็ช่วยให้เราเพิ่มผลตอบแทนได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ควรจะทำต่อไปก็คือเราเริ่มต้นได้ดีแล้วครับ หลังจากนี้พยายาม DCA ไปเรื่อยๆทั้ง 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็จัดสัดส่วน core satellite ให้ได้ตามความเสี่ยงที่เรารับได้ แล้วหลังจากนี้ก็รอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตอนเงินที่มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนการครับ ทั้ง core satellite ทำได้ดีมากครับ